สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีคลิปแต่งขอบตะกร้านะคะ มาฝาก เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นขอบ ตัวขอบของตัวตะกร้านะคะ ตัวนี้เราจะแต่งขอบบนและขอบด้านล่างนะคะ ตัวนี้ขอบด้านล่างตรงนี้เราจะทำเพื่อที่จะปิดช่องว่างนะคะ ระหว่างลายนะคะ แต่ตัวนี้สามารถ ดัดแปลงไปเป็นขอบบนได้นะคะ ตัวนี้ก็แล้วแต่ ท่านผู้ชมเลยนะคะ เนี่ยเราสามารถดัดแปลงมาใส่ตรงนี้ได้นะคะ ขอบด้านบนได้เลย ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการวัดเชือกก่อนนะคะ สำหรับลายนี้นะคะ ตอนนี้เราจะใช้เชือกอยู่ทั้งหมด3เส้น โดยที่จะมีเส้นหลัก1เส้นนะคะ ตอนนี้เราจะวัดเส้นหลัก ก็คือวัดรอบก้นตะกร้านะคะ หรือว่าช่วงที่เราต้องการจะใส่ลายตรงนี้เข้าไปนะคะ ก็คือวัดรอบแบบนี้ เพราะว่าตัวนี้จะทำปิดช่องว่างนะคะ ตรงนี้ เส้นนี้เราจะวัดอยู่ประมาณ2รอบครึ่งนะคะ หรือว่า3รอบก็ได้นะคะ ถ้าจะให้เหลือๆก็3รอบ จากนั้นก็พันเก็บเชือกเหมือนตะขาบนะคะ เหมือนขึ้นตะขาบเลย พันเก็บเชือกแล้วใช้ หนังยางรัดไว้นะคะ ส่วนอีก2เส้นเราจะใช้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ หรือว่าเอาที่มันสะดวกไม่ต้องยาวมากนะคะ เพราะว่าตัวนี้ถ้าหากว่าตัวเชือกที่เราไม่ใช่เส้นหลักเนี่ย เป็นเส้นพันเนี่ย เราใช้ความยาวเยอะเกินไป มันจะทำให้เราสอดเข้าไป สอดลงด้านล่างของตัวตะกร้านะคะ เพื่อล็อกตัวตะกร้าให้ติดกับลายไม่ได้ ดังนั้นเราก็จะใช้ความยาวเฉพาะเส้นหลักแค่นั้นเอง เส้นเดียวนะคะ ตอนนี้เราจะใช้เส้นหลักสอดเข้าตรงมุมเสานะคะ หรือว่าตัวมุมด้านข้างของตัวตะกร้านะคะ ตอนนี้เราสอด ตรงนี้คือเราต้องการที่จะปิดลายตรงนี้นะคะ ปิดช่องว่างตรงนี้ เราก็จะสอดเส้นหลักเข้าไป เมื่อเราสอดเส้นหลักเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะพันเก็บเชือกนะคะ เหมือนกับตอนขึ้นตัวตะขาบ เพราะว่าเชือกเส้นหลักมันจะยาว แต่ตัวนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำวิธีเก็บเชือกให้ดูนะคะ แต่สำหรับใครที่เคยติดตามคลิปมาก่อนแล้วเนี่ย เรื่องการสานตะขาบเนี่ย ก็น่าจะทำเป็นนะคะ ว่าวิธีการเก็บเชือกที่มันยาวๆเนี่ย เก็บยังไงนะคะ ตัวนี้เมื่อเราสอดเข้าไปแล้วนะคะ เราหาจุดกึ่งกลาง จากนั้น พันเก็บเชือกนะคะ ตัวนี้อีก2เส้น อีก2เส้นจะเป็นเส้นพันนะคะ ซึ่งตัวนี้ความยาวจะใช้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่า เราจะต้องสอด ล็อกตัวตะกร้านะคะ ตัวนี้เราจะสอดเข้าไปลักษณะนี้ พับปลายเชือกเข้ามานะคะ ดึงปลายเชือกขึ้นมา จากนั้นเราจะพันตัวหนอนเข้าไปอีก พันตัวหนอนเข้าไป2ตัวนะคะ เส้นละ1ตัว เส้นละ1ตัวนะคะแยกเชือกมันออกมานะคะ แยกออกมา จากนั้นเราพันตัวหนอน พันตัวหนอนเข้าไป1ตัว เดี๋ยวเราจะพันเส้นล่างอีกทีนึงนะคะ ตัวหนอนอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ อีกเส้นหนึ่งนะคะ พันตัวหนอนเข้าไปอีกตัวหนึ่ง ทั้งสองฝั่งทำเหมือนกันเลยนะคะ ซ้ายและขวาทำเหมือนกันเลย ทั้งสองเส้นนะคะ พันเข้าไปลักษณะนี้ จากนั้นมันจะอยู่ตรงกลางอีก2เส้นนะคะ เป็นแบบนี้เลย ต่อไปเส้นฝั่งขวาก็จะทำเหมือนกัน เอาเชือกมา1เส้น พับครึ่งนะคะ จากนั้นก็พันให้ติดกับเส้นหลัก ตัวนี้จะใช้เป็นสีล้วนนะคะ สำหรับท่านไหนที่อยากจะเล่น สีหรือว่าเสริมสีเข้าไปนะคะ ก็สามารถ เสริม ขั้นตอนต่อจากตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเหมือนกับลักษณะของการทำดอกพิกุลนะคะ เสริมดอกพิกุลแบบนั้นเลย แต่ถ้าใครอยากได้เป็นสีล้วนก็ทำตามคลิปได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะพันตัวหนอนเข้าไปลักษณะนี้ อีกเส้นหนึ่งค่ะ พันตัวหนอนเข้าไปเพื่อให้มันได้ตัวหนอน4ตัวนะคะ จากนั้นเราก็ดัน ดึงให้แน่นนะคะ ดึงให้แน่นหรือว่ามัดให้แน่น จากนั้นก็ดันขึ้นไปให้มันชิดกับด้านบนเลยค่ะ จากนั้น เราก็จะมัดปู แค่2ครั้งนะคะ ซ้ายและขวา หรือว่าใครถนัด ขวาและซ้ายก็ได้นะคะ ลักษณะนี้มันจะมี4เส้นนะคะ จากนั้นเรามัดปูเลย พอมัดปู เราก็จะทำเหมือนตัวดอกบัวนะคะ โค้งเส้นหลักลงมาและใช้เส้นปูด้านในเป็นตัวพัน ตัวนี้ถ้าทำออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะของคล้ายๆเลข8นะคะ โค้งไปโค้งมาสลับกันนะคะ ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นดึงโค้งเส้นหลักลงมานะคะ ฝั่งขวาอีก2เส้น พันตัวหนอนเข้าไปเส้นละ2ครั้ง ฝั่งซ้ายเส้นละ2ครั้งนะคะ ทั้ง2เส้นเลย ตอนนี้เราจะแบ่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ ล็อกตัวเชือกนะคะ ให้ ลายด้านบนกับตัวตะกร้านะคะ ให้เชือกมันติดกัน ให้เชือกกับตัวตะกร้ามันติดกันนะคะ เพื่อที่จะ ทำให้ตัวลายที่เราเสริมเข้าไปเนี่ย มันไม่ขยับนะคะ ตอนนี้เมื่อเราพันได้ลักษณะนี้แล้ว เราจะใช้ เชือกฝั่งขวานะคะ เป็นเส้นแกน หรือว่าเป็นเส้นหลัก และใช้ฝั่งซ้ายนะคะ เป็นตัวพัน ตอนนี้พันเพื่อปิดลาย มันก็จะออกมาลักษณะนี้ ตอนนี้เมื่อออกมาลักษณะนี้แล้วนะคะ เมื่อออกมาลักษณะนี้แล้ว เราจะดึงเส้น ฝั่งซ้ายก่อนนะคะ อ้อมลงมา อ้อมเส้นหลักลงมานะคะ จากนั้น พันตัวหนอนเข้าไป2ครั้ง พันตัวหนอนเข้าไป2ครั้งนะคะ จากนั้นฝั่งขวา ดึงเส้นหลักไว้นะคะ ฝั่งขวา อ้อมลงด้านล่างเหมือนกัน อ้อมลงด้านล่างของตัวเส้นหลักนะคะ จากนั้นก็พันตัวหนอนเข้าไป2ตัว ตัวนี้เป็นเส้นหลักอยู่นะคะ ส่วนเส้นนี้เราจะใช้ล็อกนะคะ ตัวนี้เราจะสอดลงไปข้างล่างของตัวตะกร้าเลยนะคะ หาช่องว่างนะคะ ช่องว่างสอดลงไป สอดตรง ช่วงที่มันตรงกับตัวของเชือกของเราพอดีนะคะ จากนั้นเราก็จะสอดขึ้น เชือกเส้นเดิมเมื่อกี้นะคะ ใช้ปลายเชือกสอดขึ้นมา ให้มันอยู่ใกล้เคียงกับตัว พันตัวหนอนเส้นแรกของเราเมื่อกี้ ลักษณะนี้นะคะให้มันอยู่ใกล้เคียงกับตรงนี้ เพื่อที่เราจะมาพันต่อนะคะ ตัวนี้เป็นอีกเส้นหนึ่งของฝั่งซ้าย สอดลงไป จากนั้นสอดขึ้นนะคะ สอดขึ้น ตรงนี้สอดตรงใกล้ๆดอกสีแดงเนาะ สอดขึ้นมา สอดขึ้นมา เราก็จะขึ้น ดึงขึ้นมาเพื่อมาพันกับเส้นหลักของเราเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นการล็อกนะคะ ล็อกให้เชือก ลายด้านบนและตัวตะกร้านะคะ ให้มันติดกัน เพื่อไม่ให้ลายของเรามันขยับนะคะ เพื่อไม่ให้ลายของเราขยับ ตัวนี้คือวิธีการล็อกนะคะ จากนั้นเราก็จะดึงขึ้นมาเพื่อที่จะมาพันตัวหนอนต่อ แล้วมันก็จะมี4เส้นเหมือนเดิม จากนั้นเราก็ทำขั้นตอนเดิมเลย คือมัดปูนะคะ พอมัดปูเราก็จะโค้งเส้นหลักลงมา เพื่อพันตัวหนอนต่ออีกนะคะ ก็ทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆ ตัวนี้เป็นช่องของเรานะคะ By Veerawan Channel ก็เป็น ID Line นะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะเรียนออนไลน์นะคะ ให้แอดไลน์มาได้เลยที่ ID Line ตรงนี้นะคะ 080724 นะคะ ID Line ตัวนี้ก็คือพันแบบนี้นะคะ ฝั่งซ้ายก็เหมือนกัน พันตัวหนอนเข้าไป ตัวนี้2เส้นนะคะ เส้นละ2ครั้ง จากนั้นเราก็จะใช้เส้นฝั่งขวามือนะคะ เป็นเส้นหลักหรือว่าเส้นแกนนั่นเอง และใช้เส้นฝั่งซ้ายมือเป็นเส้นพันนะคะ เพื่อปิดลาย แบบนี้นะคะ ใช้เส้นฝั่งซ้ายนะคะ เป็นเส้นพัน พันเพื่อปิดลาย ก็จะออกมาลักษณะนี้ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ช่วงที่เราจะล็อกลายกับให้มันติดกับตัวตะกร้า ก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะ ให้เว้นระยะเอานะคะว่าจะให้มันห่างสัก 2-3 ตัวนะคะ แล้วค่อยสอดล็อกเชือกก็ได้ หรือใครจะล็อกทุกครั้งเลยก็ได้นะคะ ตอนนี้พันตัวหนอนเข้าไป อีกเส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งอ้อมลงด้านล่างนะคะ จากนั้นก็พันตัวหนอนเข้าไปอีกเหมือนเดิมนะคะ พันตัวหนอนเข้าไป2ครั้ง พันตัวหนอนเข้าไป2ครั้ง ตัวนี้มันก็จะคล้ายๆกับเลข8นะคะ พันตัวหนอนเข้าไปเสร็จแล้ว ตัวนี้เชือกเส้นบนนะคะ เชือกเส้นบน ใครจะล็อกลายก็ได้ หรือจะเว้น 2-3 ตัว ค่อยล็อกลายก็ได้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวล็อกลายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะสอดเชือกลงใกล้ๆกับตัวตำแหน่งของเชือกเส้นเดิมนะคะ หาช่องว่างและสอดลงไป ทั้งสองด้านเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ใช้เส้นบนสุดนะคะ จากนั้นเราก็จะสอดขึ้นมา ใช้ปลายเชือกเส้นเมื่อกี้นะคะ สอดขึ้นมา ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เราจะต้องพันตรงนี้ต่อ พันเส้นหลักต่อนะคะ ลักษณะนี้ ดึงขึ้นมานะคะ ตัวนี้คือเป็นวิธีการล็อกลาย ล็อกลายและตัวตะกร้าให้ติดกันนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวลายของเราเนี่ยมันขยับ ตัวนี้สามารถทำกับขอบด้านบนได้นะคะ ขอบบนของตัวตะกร้าได้นะคะ ตัวนี้เราสามารถดัดแปลงได้เลย ตัวนี้ต้องขอฝากช่องไว้ด้วยละกันนะคะ สำหรับตัวนี้ช่องของเราก็จะเป็น By Veerawan Channel นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนที่ อยากได้ลายอื่นๆนะคะ วิธีแต่งขอบ วิธีแต่งหูจับนะคะ หรือว่าเป็นลายอื่นๆ ลายใหม่ๆ ก็ตัวนี้ให้กดติดตามไว้เลยนะคะ กดติดตามไว้เลยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ ที่เราลงที่เราอัปเดตให้ เพราะตอนนี้ถ้าหากว่าเราไม่ได้กดติดตามไว้ เวลา เราอยากดูอีกอย่างเงี้ย มันจะหาช่องยากนะคะ เราอาจจะลืมชื่อช่องนะคะ ก็ตัวนี้ถ้าเรากดติดตามไว้เนี่ย มันก็จะ ขึ้นมาใน วิดีโอที่เราติดตามไว้เลยนะคะ หรือว่าทางช่องของเราอัพคลิปนะคะ มันก็จะแจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์ของท่านเลยนะคะ ว่าช่องของเรามีคลิปใหม่มาลงแล้วนะ คะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากคลิปไว้ด้วยละกันนะคะ ฝากช่องไว้ด้วย By Veerawan Channel นะคะ แต่สำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะเรียนออนไลน์กับทางช่องของเรานะคะ ก็ให้ท่านแอดไลน์เข้ามานะคะ แอดไลน์เข้ามาคุยกันก่อนได้เลยนะคะ อยากได้ลายไหน อยากทำแบบไหนนะคะ อยากเรียนตั้งแต่ ต้นจนจบนะคะ ก็ได้เลย แอดไลน์เข้ามาที่ 080724 นะคะ เป็น By Veerawan Channel นะคะ ก็จะมีคอร์สเรียนนะคะตั้งมี 1-9 ขั้นตอนนะคะ 1-9 ขั้นตอนตั้งแต่การ เริ่มวัดเชือกเพื่อพันโครงเลยนะคะ จนถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือการลงน้ำยาเคลือบนะคะ ก็สนใจยังไงก็แอดไลน์มาคุยกันก่อนได้เลยนะคะ แต่สำหรับคลิปของเราท่านไหนที่ไม่เข้าใจหรือติดตรงไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้เลย แนะนำติชมได้เลยนะคะ แนะนำติชมได้ เราพร้อมที่จะนำคำแนะนำติชมนะคะ ไปพัฒนานะคะ ตัวนี้น่าจะพอเข้าใจแล้วเนาะ เพราะว่าลายนี้ก็ไม่ยากนะคะ ใช้เชือกแค่3เส้นเอง แต่สำหรับท่านไหนที่ ทำไปแล้วเชือกมันสั้นนะคะ ก็แอดไลน์มาคุยได้นะคะ แอดไลน์มาถามได้นะคะว่าต่อเชือกยังไง ต่อเชือกยังไง วัดเชือกยังไงนะคะ ตัวนี้ ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็ ลายมันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ตอนนี้จะใส่เป็นขอบล่างและขอบบนนะคะ ลายเดียวกันเลย จะออกมาลักษณะนี้นะคะ สวยงาม ก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากช่องของเราไว้ด้วยละกันนะคะ By Veerawan Channel นะคะ สุดท้ายนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ